อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่องของ Free Master กันนะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมาสอนใช้โปรของค่ายนิติแชท เป็นโปรของพ่อ จี เอ็ม แม่เจมเอง นะฮะ ซึ่งแบบทางยุคแรกก็บางคนบอกว่าเพราะผมไม่ติด ใช้ไม่เป็น อะไรอย่างอื่นๆ วันนี้ผมจะมาใช้ให้การดูนะโดยพูด ครับ พอดีเทสใหม่ๆด้วย นะครับแล้วก็กด insert ก่อนนะฮะ เพื่อปิด เมนู จะได้ไม่คานตา ผมจะโอเคเหมือนเดิม ใช้มันจะได้ แม่นยำเหมือนเดิมด้วย นะฮะ ภารกิจตัวเข้าไปที่ไหนอ่ะ โอเค เรามาหาห้องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวว่างจะมา เก็บตังค์ไปซื้อค่าย ไปซื้อค่ายของเกมโปรนะฮะ อ่าห้องนี้คนเยอะผมชอบสนุกดี ได้ยินเสียงผมไหมครับ เทปมันน่าจะได้ยินอยู่แล้วมั้ง โอ้โดนนำ เฮ้ยอินเสิร์ตขึ้นมาเก้ากันต่อ สองเขาขึ้นจะเปิดได้ไม่เปิดได้แล้วแต่แต่จะเปิด เปิดมาผมเปิดได้ แล้วก็ก็เราเปิดเป็นล็อกหัวแล้ว ดูร้อยได้เลย อ้าวกำ เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้เราล็อกหัวได้สองเลย
Chain headshot.
โอ้โหดจริงบอกเลย ผมยอมรับว่าแพ้แน่นอน
Headshot.
ผมคิดว่าล็อกโปรไม่ติดนะล็อกหัว ผมยังได้อยู่เลย มันไม่ติดยังไงวะ
Headshot. Chain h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 ead.
Shot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้บาโหลถ้าคนด่าอย่าไปสนใจนะฮะ เราคนด่าชีวิตของพวกเขาเลย ด่ามาแล้วก็ยิ่งโป ผมจะไปเล่นใหม่เลย
Headshot.
โอ้ ใช้คนเดียว วางขึ้นฟ้าเลย มันต้องโดน
Chain headshot. Chain headshot.
ใช้เข้ามา
Chain headshot.
บาเลตเข้าหัวอีกแล้ว อ๋อผมเอารหัส เอารหัสเยอะมาก ผมสมัครจุดใหม่เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวสอนจะพูดมาตาด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไปแล้ว
Chain headshot. Chain headshot.
ฮ่าฮ่างงเลย ไม่งงแบบงงเลยเกม
Chain headshot. Chain headshot.
ถ้าสุดเหรอครับ พูดผมไปไหน โอเค นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นโปรหลักวางระเบิดดีกว่า จะได้ใช้โปรด้วย วางกู้วางกู้นี่ผมไม่เคยใช้นะ ผมเคยใช้แต่บางครั้งมันติดมั่งไม่ติดมั่งก็ไม่รู้
Chain headshot. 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 Chain headshot.
โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อดีกว่า
Red team win.
ส่วนโปร อาร์ พี จี ผมจะยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทุกคนเวลาใช้แล้วมันแบบยังไงอะ คือมันค้างนะพูดง่ายๆ โอเค โปรมาได้ยับไม่เป็นไรเราไม่กลัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคิววันดีกว่า
Okay, let's go.
อะไรนี่ระเบิดระเบิดด้วยโอ้เดี๋ยวกันสักหน่อยนะดูเลยคุณจะไม่แบบหนักเกิดไม่หนักก็เปิดตามใจนะครับ อมตะค้างไว้สองวินะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าบอกล่วงแน่ๆเราจะมาเล่นอมตะสองวิแล้วปิดนะฮะ ถ้าน้อยกว่านั้นเด้งแล้วก็มากกว่านั้นอาจจะเด้งได้นะฮะ แต่ผมจะยังไม่ใช้แล้วกันเวรกรรม
All right, let's move out.
อ่ะ ตรงนี้นะปาเปิดเรากดปล่อยก็ได้นะ เรามันจะว้าไปหาฝั่งนู้นเอง
Headshot. Chain headshot.
ขอเปิดเป็นตัวแล้วกันเนาะ กันเนียนไว้นะ
Triple kill.
All right, let's move out. Fire in the hole! Fire in the hole!
โอเคผมจะไปช่วยเราเพื่อนกัน จะไปกด E ข้างใน
Double kill.
เดี๋ยวหัวกันเราจะ
Bomb has been planted.
อ๋อ
Bomb defused.
โอเคเราจะไป
Mission success.
วางอะไรนะ วางมืออันหนึ่งนะเราจะรอให้เพื่อนเราไป ก่อน
Okay, let's go. Fire in the hole!
ไปเลย
Fire in the hole!
ตุ้ม อ้าว นะแล้วกด E เฉยๆนะฮะ กด E ปล่อยไว้นะฮะ
Bomb has been planted.
แล้วก็ปล่อยให้คุย แล้วมันก็จะงงนะฮะ
Bomb defused. Mission success. Okay, let's go.
เออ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 งงงง
Fire in the hole! Fire in the hole!
อ้าวยินหนึ่งเลย
Headshot. Blue team win.
อ้าว นะโอ้ได้หลักพันเลย
Good.
โอเค ก็อาจจะสอนไม่เท่าไหร่เพราะผมแบบเกงรหัสตัวนี้นะฮะ <sighs> เดี๋ยวคลิปหน้าเอาเป็นล่าแบบรหัสสมัครใหม่แล้วกันจะได้เป็นแบบแบบ แบบแคนดี้เนาะโอเคนะสวัสดีนะ ซีเกมกูเดย์ครับผม แบบแค่เนี่ย พี่ต่อสักหน่อยไม่ดีกว่า บ๊ายบายครับ